สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าของ inverter ของ deye นะครับ deye นะครับตัวนี้เป็น offgrid หกกิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูฟังก์ชันนะครับไปที่ฟันเฟืองนะครับเซตค่าเลยนะครับ เราก็จะเซตเป็นเดี๋ยวตัวแรกเราจะเซตเป็นไอ set basic basic นะครับ setup นะครับ set time ก่อนนะครับตรงนี้ time อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ เฮ้ยเซตเวลาก่อนนะครับอันนี้ค่าเวลานะครับ เวลาก็ตอนนี้สิบโมงนะครับสิบโมงสิบนาทีนะครับตัวนี้ก็จะเป็น sec นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ตัวนี้เซตเป็นวันที่นะครับ วันที่แล้วก็เดือนนะครับ แล้วก็ปีนะครับ ตัวนี้เราเซต วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ เดือนสิบเอ็ด สองพัน ยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวจะตอนนี้เราเซตไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น display นะครับ ตัวนี้ beep เราจะปิดเสียงนะครับตัวนี้จะไม่ให้เสียงรบกวนนะครับพอดีเครื่องมันอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ ไปที่ค่าอื่นเลยนะครับ ไปที่แบตเตอรี่ setup นะครับ ก็จะมีอยู่สาม สาม สามตัวที่เราต้องเซตนะครับไปที่แบตเซตหนึ่งนะครับ เซตหนึ่งนะครับ ก็จะติ๊กเป็น Active Battery นะครับกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับเวลาแบตเตอรี่ บี เอ็ม เอส มันตัดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีฟังก์ชัน Active นะครับกระตุ้นแบตเตอรี่กลับมาคืนนะครับ สองเป็นโหมดนะครับโหมดโหมดแบตเตอรี่เราจะเซตเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ของเราเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เราจะเซตเป็นให้อ่านค่าเป็นโวลต์นะครับตัวนี้มันจะสื่อสารกันไม่ได้นะครับ เราก็เซตเป็นโวลต์แบตเตอรี่เป็นโวลต์นะครับ หรือว่าเซตเป็นเปอร์เซ็นต์เซตเป็นลิเธียมตัวลิเธียมตัวนี้ก็จะเป็นสื่อสารนะครับสื่อสารกับระบบแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราไม่แบตเตอรี่ของเราไม่มีระบบสื่อสารนะครับ เราเซตเป็นโวลต์เอานะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นการชาร์จนะครับสมมติว่ามีไฟบ้านเข้ามานะครับ จะให้ไฟบ้านชาร์จที่เท่าไหร่นะครับสตาร์ทที่กี่โวลต์นะครับชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ ระบบตรงนี้ไม่มีไฟบ้านเข้านะครับ ใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ล้วนเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ไปที่แบตเซตสามนะครับแบตเซตสาม ตัวนี้เป็นการ force charge นะครับต่ำตัดที่เท่าไหร่เดี๋ยวต่ำตัดที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าครับ นี่ครับ low แบตสี่สิบเจ็ด restart กลับมาทำงานอยู่ที่ห้าสิบสองเนี่ยครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เราจะให้มันทำงานตอนที่ ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง อาจจะสูงไปแล้วก็เซตต่ำลงมาก็ได้สัก ห้าสิบ นะครับ เพื่อให้การทำงานมันกลับมาเร็วนะครับ low แบตนะครับ shutdown low cut ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ นะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดมีมีเพียงเท่านี้นะ เอ้ย มีอีกที่เราจะต้องเซตคือ work work mode นะครับ work mode อ่า ตัวนี้เราจะเซตเป็น C zero export to to load นะครับ นี่ครับ เราจะจ่ายตามโหลดนะครับ แล้วก็ zero export to ซี ที ในกรณีที่เราทำเป็นเป็น on grid นะครับ เราก็ต้องอ่ามันจะมี ซี ที แล้วก็เซตเป็น ซี ที นะครับ ตอนนี้เราไม่มี ซี ที นะครับ จ่ายเป็นเป็น backup load ไปเลยนะครับ เราก็ติ๊กเป็น zero export to load นะครับ กด กด enter แล้วก็โอเคนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ